ในคลิปนี้นะครับ ผมจะ อธิบายนะครับให้ ทุกท่านเห็นภาพ นะครับได้ชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตัวเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านะครับกับ ตัวรถยนต์ซึ่งมีผู้อบรมหลายคนเนี่ย ยังไม่เข้าใจนะครับก่อนที่จะอบรมยังไม่เข้าใจ นะครับแล้วก็ผมว่าบุคคลทั่วๆไปนะก็ยังไม่เข้าใจด้วยเช่นเดียวกันที่ที่เราจะเลือกเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า ให้มันเหมาะสมกับตัวรถยนต์นะครับ ก็เริ่มแรกนะครับดูจากในสไลด์ที่ผมนำเสนอเนี่ยก็จะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ย เรามีรถยนต์ที่ขายอยู่ในท้องตลาดด้วยกันอยู่สามกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มบนสุดเนี่ยเป็นกลุ่มรถที่วิ่งไม่เกินสองร้อยกิโล กลุ่มรถนี้ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนกันแล้วแต่นะครับจะใช้เครื่องชาร์จ แบบ เอ ซี ไม่เกินเอ่อ สี่ถึงห้า กิโลวัตต์นั่นหมายความว่าไม่เกินสิบหกแอมป์ในการชาร์จ ก็เพียงพอนะครับซึ่งก็คือใช้เครื่องชาร์จที่มันเป็นแบบ portable นะครับ หรือเรียกเรียกว่าเครื่องชาร์จฉุกเฉินแบบนี้ก็พอ ไม่รองรับเครื่องชาร์จที่เป็นขนาดเจ็ดกิโลวัตต์แล้วก็ไม่รองรับการชาร์จแบบ ดี ซี นะครับด้วยความที่แบตเตอรี่เนี่ยไม่ใหญ่วิ่งใกล้ ส่วนรถขนาดที่มีขาย ขายมากที่สุดในท้องตลาดก็ว่าได้ก็คือ รถยนต์ที่มีขนาดแบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณห้าสิบถึง ห้าสิบห้ากิโลวัตต์ฮาว ในระยะทางที่วิ่ง ไม่ไกลเกินสี่ร้อยกิโลเมตรโดยประมาณ นะครับรถขนาดกลางเนี่ยก็ชาร์จ ระบบ เอ ซี ชาร์จได้ถึงเจ็ดกิโลวัตต์นะครับแล้วก็ระบบ ดี ซี ก็ อาจจะชาร์จได้ถึงแปดสิบกิโลวัตต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบการชาร์จก็เลยรองรับ รองรับการชาร์จได้ทั้งแบบ เอ ซี แล้วก็แบบ ดี ซี การชาร์จแบบ เอ ซี ก็ใช้ได้ทั้งเครื่องชาร์จที่เป็นแบบ portable นะครับหรือแบบเครื่องชาร์จฉุกเฉิน แล้วก็เครื่องชาร์จที่เป็นแบบ wall charge นะครับหรือว่าเครื่องชาร์จแบบติดตั้งประจำที่ ก็ใช้ได้ทุกยี่ห้อนะครับให้ดูกิโลวัตต์เนี่ยเป็นหลักกิโลวัตต์ของเครื่องชาร์จเป็นหลัก การใช้เครื่องชาร์จ เอ ซี ที่บ้านเนี่ยครับก็จะต้องดูขนาดพิกัดมิเตอร์ ร่วมเป็นองค์ประกอบด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาพูดทีหลัง ส่วนรถที่เป็นรถที่วิ่งไกลเกินสี่ร้อยกิโลเมตรนั่นแสดงว่าแบตเตอรี่จะต้องขนาดใหญ่กว่าห้าสิบกิโลวัตต์ฮาวขึ้นไป รถกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นรถกลุ่มที่ ต้องชาร์จจำเป็นต้องชาร์จด้วยไฟ เอ ซี แบบ สามเฟส นะครับเพราะว่า ถ้าจะชาร์จด้วยเครื่องเจ็ดกิโลวัตต์หนึ่งเฟสเนี่ย มันก็จะต้องใช้เวลา ยาวนานมากนะครับอาจจะอาจจะสิบห้าถึง สิบเจ็ดชั่วโมงต่อการชาร์จหนึ่งครั้งซึ่งถ้าเทียบกับการใช้เครื่องพิกัดสิบเอ็ดกิโลวัตต์หรือยี่สิบสองกิโลวัตต์ตามสเปคของ On-board Charger นะครับ ถ้าใช้เครื่องสิบเอ็ดกิโลวัตต์ตามสเปค On-board Charger ในรถเนี่ยก็จะชาร์จโดยประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง นะครับส่วนรถที่ใช้ On-board Charger รองรับยี่สิบสองกิโลวัตต์ แบบสามเฟสเนี่ยจะมีน้อยมากนะนะครับ จะมีน้อยมากๆแต่ถ้าตัว On-board Charger รองรับยี่สิบสองกิโลวัตต์ ก็ควรจะใช้เครื่องชาร์จ เอ ซี แบบ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ สามเฟสเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับก็คือว่ารถที่วิ่งได้ไกลเกิน สี่ร้อย กิโลเมตรเนี่ย ใช้เครื่องชาร์จยี่ห้อใดก็ได้ก็ไอ้ยี่ห้อเครื่องชาร์จไม่ใช่ประเด็นครับ เพราะยี่ห้อของคือเพราะว่าเครื่องชาร์จ นะครับเครื่องชาร์จที่ทำมาขายเนี่ย จะต้องทำมาให้เป็นมาตรฐานเดียวกันกับ onboard charger ที่อยู่ในรถอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น จะรถยี่ห้ออะไรเครื่องชาร์จยี่ห้ออะไรไม่ใช่ประเด็นครับ ประเด็นอยู่ที่พิกัดกำลังการชาร์จมากกว่า นะครับอ่ะผมกลับมาที่รถที่วิ่งไม่เกิน สี่ร้อย กิโลเมตรนะครับ ก็ประเภท เอ็ม จี สี่ บี วาย ดี Neta อะไรพวกนี้นะครับ รถกลุ่มนี้เนี่ย ถ้าคุณได้เครื่องเครื่องชาร์จที่มากับที่ที่เขาให้มากับโชว์รูมนะครับ อันนี้คือเขาไม่ได้แถมนะครับ เขาให้มา เครื่องชาร์จที่ได้มากับโชว์รูมเนี่ย ถ้าเป็น แบบติดตั้งประจำที่ก็จะเป็นแบบ เจ็ด กิโลวัตต์ ปรับค่ากระแสก่อนการชาร์จไม่ได้ พอเป็นปรับค่ากระแสก่อนการชาร์จไม่ได้เนี่ย บ้านลูกค้าที่มีพิกัดมิเตอร์ สิบห้า วงเล็บ สี่สิบห้า เนี่ย ก็จะไม่เพียงพอในการชาร์จด้วยเครื่องชาร์จแบบ เจ็ด กิโลวัตต์ นะครับ จึง จึงจำเป็นที่จะต้องไปไปขอเปลี่ยนพิกัดมิเตอร์ เป็นพิกัด สามสิบทับร้อย แล้วก็ขอติดตั้งวงจรที่สองเพื่อชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าเข้ามาแทนที่ เอ่อ เช่นเดียวกันนะครับ รถที่วิ่งไกลเกิน สี่ร้อย กิโลเมตร นะครับ ก็ไม่ควรที่จะใช้เครื่องชาร์จแบบ เจ็ด กิโลวัตต์ หนึ่ง เฟส นะครับ ถ้าระบบไฟฟ้าที่บ้านยังเป็น single phase ยังเป็นเฟสเดียวเอาง่ายๆ ก็ให้ขอขอเพิ่มขนาดพิกัดมิเตอร์เป็น สามสิบทับร้อย แบบ สาม เฟส จะดีที่สุด นะครับ พอเพิ่มขนาดพิกัดพิกัดมิเตอร์เป็น สามสิบทับร้อย สาม เฟส แล้วก็ให้ ให้ไปเปลี่ยนเครื่องชาร์จเป็นแบบ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ตามสเปคของตัว onboard charger นะครับ เป็น สิบเอ็ด กิโลวัตต์ สาม เฟส หรือเป็น ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ สาม เฟส ตามสเปคของ onboard charger กลับมาที่ตัวรถที่วิ่งไม่ไกลเกิน สี่ร้อย กิโลเมตรเนี่ย หากว่าคุณไม่ต้องการที่จะ ไปเปลี่ยนขนาดพิกัดมิเตอร์เป็น สามสิบทับอ่า สามสิบ วงเล็บ หนึ่งร้อย เนี่ยนะครับ เพราะว่ามันจะต้องเสีย ค่าทำวงจรไฟฟ้า เรียกว่าวงจรที่สองเนี่ยอีกอย่างน้อยก็จะต้องมี หมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่น บาท นะครับ คุณก็แค่ ใช้เครื่องชาร์จแบบ เจ็ด กิโลวัตต์ที่สามารถปรับค่ากระแสก่อนการชาร์จได้ เพราะฉะนั้นเครื่องชาร์จที่สามารถปรับค่ากระแสก่อนการชาร์จได้เนี่ย ก็ให้ปรับไว้ที่ ยี่สิบ ยี่สิบ แอมป์นะครับ ยี่สิบ แอมป์ก็ประมาณ ห้า กิโลวัตต์ นะ ให้ปรับไว้ที่ประมาณ ห้า กิโลวัตต์ แล้วเราก็ชาร์จที่ ห้า กิโลวัตต์นั่นแหละ มัน มันก็คือจะเป็นพิกัด ยี่สิบ แอมป์ ซึ่งเราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนมิเตอร์เป็น สามสิบทับร้อยนะครับ นะ เพราะฉะนั้นเครื่องชาร์จที่เราได้มากับโชว์รูมรถยนต์ตอนซื้อรถ อันนี้เราไม่เอาได้นะครับ เราไม่ขอรับ แล้วเราขอเป็นส่วนลดก็จะได้ลด ได้ลดเป็นเงินสดเนี่ยประมาณ ห้าพัน บาท <coughs> นะครับ ถ้าสรุปนะผมสรุปนะครับรถที่วิ่งไม่ไกลเกินสองร้อยกิโลเมตรมันไม่มีประเด็นอะไรกับใครอยู่แล้ว เพราะว่าตัวมันเองใช้เครื่องชาร์จแบบฉุกเฉิน ส่วนรถที่วิ่งไกลเกินที่วิ่งไม่ไกลเกินสี่ร้อยกิโลเมตรที่เป็นไซส์กลางเนี่ย นะครับ ถ้ามิเตอร์ที่บ้านเนี่ยเป็นมิเตอร์พิกัดสิบห้าวงเล็บสี่สิบห้า ให้ขอไม่รับเครื่องชาร์จแบบ wall box ที่ได้มากับโชว์รูมรถยนต์ตอนซื้อ นะครับแล้วก็ไปทำเป็นส่วนลดเงินสดนะครับแล้วมาซื้อเครื่องชาร์จเจ็ดกิโลวัตต์แบบชนิดที่ปรับค่าพิกัดกระแสก่อนการชาร์จได้แล้วก็ให้ปรับแค่ห้ากิโลวัตต์ ให้ปรับแค่ห้ากิโลวัตต์ก็คือยี่สิบแอมป์ในการชาร์จเพราะฉะนั้นการชาร์จด้วยยี่สิบแอมป์ในเวลา ในเวลาเจ็ดชั่วโมงเนี่ย คุณจะได้ เอ่อเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ถึงตอนเช้าเนี่ยนะครับเอาว่า เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ตอนเช้าเนี่ยหมายถึงว่าสมมติว่าคุณชาร์จตอนสองทุ่มนะครับ หกโมงเช้าเนี่ยคุณได้เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่อ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแน่นอน นะครับหรือว่าเวลาตอนชาร์จก่อนชาร์จเนี่ยคุณมีแบตเตอรี่อยู่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกโมงเช้าเนี่ยเจ็ดโมงเช้าเนี่ยคุณจะได้แบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน อันนี้ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปเปลี่ยนเปลี่ยนพิกัดมิเตอร์เป็น สามสิบทับร้อยนะครับ ส่วนรถที่วิ่งไกลเกินสี่ร้อยกิโลพวกที่เป็นรถ long range นะครับวิ่งไกลเนี่ย หากว่าพิกัดมิเตอร์เดิมเป็น สิบห้าทับสี่สิบ อ่า สิบห้าวงเล็บสี่สิบห้า หนึ่งเฟส หรือ สามสิบทับร้อย หนึ่งเฟส นะครับแนะนำว่าให้เปลี่ยนพิกัดมิเตอร์ถ้าเป็น สิบห้า วงเล็บสี่สิบห้า หนึ่งเฟสให้เปลี่ยนพิกัดมิเตอร์เป็น สามสิบ วงเล็บร้อย สามเฟส แต่ถ้าบ้านเดิมเป็นมิเตอร์ สิบห้า อ่ะโทษเป็นมิเตอร์ สามสิบทับร้อย หนึ่งเฟส ก็ให้ขอเปลี่ยนเป็นมิเตอร์ สามสิบทับร้อย สามเฟส นะครับ โดยยื่นคำขอกับการไฟฟ้าว่าเป็นการทำวงจรที่สองเพื่อชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า ในทุกกรณีที่ไปขอเพิ่มขนาดมิเตอร์เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไปปรับปรุงระบบ สายส่งเดิมของวงจรที่หนึ่งหลักของบ้านที่มีอยู่แล้ว นะครับอันนี้ก็น่าจะเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ก็ขออธิบายในส่วนของ ความไม่เข้าใจของผู้ซื้อรถ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ